เฮ้ยยูวิ ทำกันบ้านเหรอ
เปล่าส่งฉลากชิงโชค
อ๋ออ๋อ เฮ้ยค่อยยังชั่ว ไม่มีอะไรผิดปกติ ว่าแต่ชิงโชคอะไรอ่ะ
ไปภูเก็ต
ภูเก็ตเลยเหรอ
โอ้โห พี่เอกเคยไปภูเก็ตหรือเปล่า
ไม่เคยอ่ะ
ห่วยมาก
ห่วยเลยเหรอ แล้วเธอเคยไปเหรอ
แน่นอน
ไปเมื่อไหร่ ไปตอนสี่ขวบเนี่ยนะจะไปจำอะไรได้
สี่เดือน
มามาพี่ช่วยเขียนเอง
เฮ้ยเดี๋ยว ดวงดีปะเนี่ย
ดูถูกกันไป ไม่รู้ซะแล้วว่าการเขียนชิงโชคเนี่ย มันเป็นความสามารถพิเศษของพี่เลยตอนอยู่เชียงรายนะพี่เคยเขียนชิงโชคชิงมอเตอร์ไซค์ได้ด้วย
ได้มอเตอร์ไซค์
ทิชชู่
โอ้ยเอาคืนมาเลย
รางวัลที่สองรางวัลใหญ่พี่ก็เคยได้นะ เคยได้รางวัลใหญ่นะ
จริงเหรอ
แน่นอน ได้หมอนลมใบเท่านี้ ก็เคยได้รางวัลละนะส่งได้
เฮ้ยเดี๋ยว พี่เอกเขียนชื่อหนูวิสิ
นี่เธอไม่รู้เทคนิคอะไรซะแล้ว การเขียนชิงโชคแบบนี้นะเขาต้องเขียนชื่อหลายๆคนเพราะเวลาจับรางวัลแล้วได้ชื่อซ้ำเนี่ยเขาจะให้แค่รางวัลเดียวแต่ว่าถ้าชื่อไม่ซ้ำเนี่ยเราจะได้สองรางวัลเลยเราก็เขียนชื่อทุกคนในบ้านไปเลยรับรองว่าได้รางวัลใหญ่แน่นอน
ได้ไปภูเก็ต
ได้หมอนลม
พอเลยพี่เอก เขียนไปเลย อ่ะ อ่ะ เอาน้ำนี่ไปกินด้วย
ดีเลย น้ำอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ก็หนูซื้อฉลากชิงโชคแล้วเขาแถมน้ำมาเนี่ยแหละ
แตกต่างหลากหลายดังลูกไม้ที่มาต่างกันก็ดอกผลนานาเผ่าพันธุ์ถึงแม้ต่างทุกๆดอกก็สวยดีต่างจิตต่างคนต่างเหตุผลทุกคนก็มีต่างเส้นทางใครก็อยากไปดีถึงแม้แปลกก็แค่ต่างแต่ทุกทางก็งดงาม
ผมเข้าใจครับพ่อหนุ่ยว่าคุณย่าอยากเจอ แต่ทำไงได้ล่ะครับ คุณพ่อไม่ให้ผมไปอ่ะ ผมหมายถึงคุณพ่อครับ ไม่ได้หมายถึงพ่อ
ใจอ่ะ
อะไรลูกหนึ่ง
ไม่ทราบเหมือนกันครับ อุ้ย
เฮ้ย
นี่
อุ้ย
ทะเลฟ้าใส ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งเว้ยรู้จักทะเลหรือเปล่าทะเลอ่ะ
เอ้ย ก็ ก็พอรู้
พ่อเราจะได้ไปภูเก็ตเราจะได้ไปทะเลเราจะไปดูที่มันแหวกว่ายในทะเลอ่ะ ฝรั่ง
ฮะคุณมีอะไร มีอะไรหรือเปล่า
หวังว่าไอ้เอกไม่ไปเสพยาบ้าอะไร
พ่อพ่อดูนี่ดู เราจะได้ไปภูเก็ตกันรางวัลเนี่ยพ่อนี่คือรางวัล
ลูกหนึ่ง ได้ทัวร์ฟรีไปเที่ยวภูเก็ตทั้งครอบครัว
นั่นไงหนึ่งแกได้ยินไหมได้ยินเปล่านั่นไงรางวัล
นั่นเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือเดี๋ยวก่อนครับ คือผมไม่เคยส่งอะไรไปชิงโชคเลยนะครับ งั้นงั้นเดี๋ยวผมโทรไปถามเขาก่อนแล้วกันครับ
มันนี่ไม่ต้องโทรแล้วชื่อแกได้รางวัลมีทะเลมีฟ้าใส มีหาดทรายฝรั่งแหวกว่ายเว้ย ผมบอกยูวิยูวิ ยูวิ ยูวิ ยูวิออกมาแล้วยูวิ ยูวิ
โอ๊ย อะไรพี่เอก
เราถูกรางวัลเราได้รางวัลแล้วเราได้รางวัลไปภูเก็ต ใช่ปะ
จริงเหรอ
จริงดิ
ไปภูเก็ตไปภูเก็ตไปภูเก็ตไปไป
ใช่แล้วไปภูเก็ตใช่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 
ไปไปภูเก็ต
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นอกจากเราจะได้รางวัลไปเที่ยวภูเก็ตทั้งครอบครัวแล้วนะเรายังได้รางวัลอื่นด้วย
อะไรอะ
หมอนลม
ดีจังเลยอะ
ใหญ่ไหมล่ะ
จะได้ไปทะเลเลย
ใช่ใช่เลยเฮ้ยรีบไปรีบเก็บของกันรีบเก็บของรีบเก็บของ
หนูวิลูก หนูวิรู้เรื่องส่งชิงโชคอะไรหรือเปล่าลูก
หนูวิเป็นคนส่งไปเองค่ะแม่
อ๋อ
ป้าครับ
ฮะ
บ้านเรามีร่มใหญ่ๆไหมครับเอาไปปักที่หาดแล้วก็เตียงผ้าใบด้วยครับ
อืมไม่มีอ่ะ
แล้วจะไปนั่งหาดกันได้ยังไงล่ะเนี่ย
เขามีให้เช่าพี่เอก
แล้วนี่ยืนทำอะไรกันอยู่อ่ะรีบไปเก็บของสิเร็วเลย
เอ้ยแต่ว่า ในใบเขาบอกอาทิตย์หน้าไม่ใช่เหรอ
อาทิตย์หน้าเหรอครับ
เออ
เฮ้ยนี่จะไปเตรียมตัวทันได้ยังไงล่ะครับโอ้โหนี่รีบเอาไปเก็บเลยพารีบไปเก็บเลยอาทิตย์เดียวจะไปเตรียมทันได้ยังไงเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูต้องไปเก็บของแล้วเก็บของไม่ทันเดี๋ยวไปเก็บของกันนะคะแม่
ฮะ
นี่ผมนึกว่าผมจะไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยนี่ซื้อเตรียมไว้ตั้งนานน่ะ ป้าครับตอนนี้แมงกะพรุนชุมแม่ครับ
ฮะ ก็
ไอ้ไอ้แล้วก็ที่ภูเก็ตอะครับ มันมีฉลามหรือเปล่าอะ โอ้ยน่าตื่นเต้นจังเลยป้าทะเลอะ
มันเป็น คุณนี่เด็กๆนะทำเหมือนกับว่ายังไม่เคยไปเที่ยวทะเลอย่างนั้นแหละ เฮ้ยแต่ว่าเราต้องเตรียมตัวได้แล้วนะ แว่นตาหมวก ครีมกันแดดชุดว่ายน้ำโอ้ย
หนูเตรียมกิจกรรมริมทะเลไว้เพียบเลยค่ะ
คุณแม่ครับ
วันนี้แม่ชอบมากเลย
คุณคุณแม่ครับคือ ผมอ่านแล้วนะครับ
อ่ะ
ในนี้เขาบอกว่าไปกันได้แค่ สี่คนครับ
บ้านเราก็มีสี่คนนี่คะ
หนึ่ง
อะไรครับพ่อ
ไม่ไม่ใช่ไม่ได้เรียกคือนับหนึ่ง
สองครับ
สองสี่
พ่อครับเออบ้านเรามีมีดไปเก็บมะพร้าวมาเฉาะกินหรือเปล่าครับ
โอ้ยไปซื้อที่นู่นก็ได้
มันมีขายด้วยเหรอพ่อ
มีขายทุกหาดนะนะ
งั้นป้าเตรียมเงินไปซื้อมีดด้วยนะครับ
อ๋ออ๋อได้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 โอเค
อย่าลืมนะป้า ว่ายน้ำนะครับ
แม่ครับ
ฮะ
ตอนนี้บ้านเรา
อันนี้มันใช้ไง
มีห้าคนแล้วครับ
ว่ายน้ำว่ายน้ำ
พี่เอ
มีอะไรเหรอยายวิ
คือว่า แม่เขามีอะไรจะพูดด้วย
เออ ทัวร์มันไปได้สี่คน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อไปจองตั๋วเครื่องบินเพิ่มไปจองที่พักเพิ่ม
ไม่มีห้องว่างสักห้องเลยเหรอครับ ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งว่างอย่าเพิ่งว่างถามก่อนว่าไม่มีห้องว่างไม่เป็นไรถามว่าพอจะมีที่ไหมให้กางเต็นท์นะหนึ่งคน
หน้าเทศกาลหาที่พักยากจะตาย
อะไรนะครับ มีโรงแรมในเครืออีกหนึ่งที่
บอกแล้วมันไม่ยากอย่างที่คิด
อยู่เชียงใหม่ มันไม่ได้ใกล้เคียงกับภูเก็ตที่ผมจองไว้เลยนะครับ
เป็นไงล่ะคุณไม่ยากอย่างที่คิดอะ
ไม่เห็นจะเป็นไรเลยลูกผมตัวเล็กนิดเดียวให้นั่งตักผมไปก็ได้
โอ้ยเครื่องบินไม่ใช่รถทัวร์
เออผมรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วคุณจะให้ผมทำยังไงอะผมมีกันห้าคนนะห้าชีวิตแล้วคุณจะให้ไปแค่สี่และอีกหนึ่งชีวิตอีกหนึ่งคนจะไปไว้ไหนอะ คุณคุณ วางหูไปแล้ว
ตกลงต้องมีคนหนึ่งอยู่เฝ้าบ้านใช่ไหมครับ เรื่องแค่นี้ไม่ยากหรอกครับ เสียใจด้วยนะเว้ยหนึ่งที่แกงอยู่เฝ้าบ้าน ไปครับทุกคนเก็บของต่อ
ไม่ได้
อะไร
ก็ชื่อคนที่ได้รางวัลเนี่ยเป็นชื่อของพี่หนึ่ง
อืม
ถ้าพี่หนึ่งไม่ไปแล้วเขาจะให้รางวัลเราได้ยังไง
โถ่เอ้ยฉันไม่น่าเขียนชื่อแกส่งชิงโชคเลย ป้าครับ ผมเสียใจด้วยจริงๆนะครับ
ไม่ไม่ไม่ถ้าแม่ไม่ไปหนูก็ไม่ไปหรอก
งั้นตกลงเลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปชวนให้นนท์มาแทนยูวิเองโอเคครับทุกคนเก็บของต่อ เร็วดิ
ไม่ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้น พ่อสละสิทธิ์ไม่ไปเองอยู่เฝ้าบ้าน
อื
โอเค
ม คุณถ้าคุณไม่ไปฉันก็ไม่ไปนะ
ถ้างั้น ก็ไม่ต้องมีใครไปเลยจบ
ไม่ได้นะคะพ่อหนูวิเนี่ย อุตส่าห์ซื้อขวดน้ำมาเพื่อจะฉลาดส่งชิงโชค ถ้าเราไม่ไปกันแล้วหนูวิจะทำไปเพื่ออะไรอะคะพ่อ
ตกลงว่ามันน้ำอะไรอ่ะ
มีรู้ หนูวิไม่ได้ไปให้ความสำคัญกับของแถมอะไรแบบนั้นหรอก
ในเมื่อถ้าคุณแม่ไม่ไป ยายวิก็ไม่ยอมไป คุณพ่อก็ไม่ยอมไปอีกคน และถ้าคุณพ่อไม่ไปคุณแม่ก็ไม่ไป และเด็กๆก็ไปกันเองก็ไม่ได้
อืม
ส่วนฉันไม่ไปก็ไม่ได้เพราะรางวัลเป็นชื่อฉัน
ตกลงใครควรที่จะไม่ไปกันแน่เนี่ย เฮ้ย คิดออกแล้ว ไอ้หนึ่ง เราสลับตัวกันไหมคือว่าไอ้นนท์เนี่ยมันรู้จักคนทำบัตรประชาชนปลอมอยู่หลายคนเดี๋ยวเราเนี่ยแค่สลับตัวกันเอาเป็นหน้าฉันแต่มันชื่อแกแค่เนี้ยฉันก็มีสิทธิ์รับรางวัลแล้ว จบโอเคเลยไปเก็บของเร็ว
เฮ้ย
เร็ว
บ้า
อะไร
มันผิดกฎหมาย
แล้วทำไมพี่เอกไม่อยู่เฝ้าบ้านแล้วให้พวกเราไปเที่ยวกันล่ะคะ
ได้ไง พี่เนี่ยเป็นคนเขียนชื่อหนึ่งส่งไปชิงโชคนะพี่เป็นคนส่งนะ และอีกอย่างอ่ะ
พี่เอกไม่เคยเห็นทะเล
เคย โธ่ก็ทะเลเองทำไมจะไม่เคยเห็นในทีวีอ่ะฉายให้ดูออกบ่อย พ่อครับ ผมว่าพ่อแหละอยู่เฝ้าบ้านนะครับแล้วก็ให้ป้าเข้าไปโอเคทุกคน เคลียร์นะครับ
ไม่มีปัญหา
โอ้ยขอบคุณมากพ่อ
เอก แต่น้าไม่สะดวกอะ
ป้า ป้าก็รู้อะว่าถ้าป้าไม่ไปเยวิก็ไม่ไป นี่ป้าทำแบบนี้ป้าจะบีบผมใช่ไหมป้าอยากให้ผมพูดเองใช่ไหมว่าผมไม่ไปก็ได้อะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเอก
โอเค งั้นฉันไม่ไปเอง
ตกลงแกเห็นด้วยกับแผนบัตรประชาชนปลอมแล้วใช่ปะ สุดยอด
ไม่ใช่ ฉันจะโทรไปสละสิทธิ์
ไม่ได้นะพี่หนึ่ง ถ้าพี่หนึ่งสละสิทธิ์พวกเราทุกคนก็ก็ไม่มีใครได้ไปอะดิ
ไอหนึ่ง แกโทรไปสลักสิทธิ์จริงๆเหรอวะ
อืม
เฮ้ย แกรู้ไหมว่าทะเลภูเก็ตเนี่ยมันสวยแค่ไหน
แกเคยไปเหรอ
ไม่เคย
เออ ทะเลภูเก็ตนะมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับทะเลทั่วไปเลย
แต่ว่าฉันไม่เคยไปทะเลสักที่เลยนะเว้ยจะไปรู้ได้ยังไงเรา
มันก็ ไม่ได้ต่างอะไรกับคลองแสนแสบในกรุงเทพหรอก แค่มันกว้างกว่าเอง
คลองแสนแสบฉันยังไม่เคยไปเว้ย นี่ แกรู้ไหม ว่าภูเก็ตเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นไข่มุกแห่งเอเชียเลยนะเว้ยน้ำเนี่ยใสแจ๋วเลย
ไหนแกบอกแกไม่เคยไปไง
ก็ไม่เคยไปไง ดูจากรายการท่องเที่ยวเขามาให้ดูบ่อยๆ
เออ งั้นก็ดี เพราะว่าในทีวีนะกับของจริงไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย
เฮ้ย แต่ว่าการไปครั้งนี้นะเว้ยเราเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสักบาทเลยนะเว้ย
แต่ถ้าเราไม่ไปเราก็ไม่ต้องจ่ายสักบาทเหมือนกัน
ยายวิไอหนึ่ง ยายวิอยากไปมากเลยนะเว้ย ถ้าแกทำแบบเนี้ย ยายวิจะเสียใจเอานะ
หรือแกจะสละสิทธิ์ไม่ไป
ไม่ได้ แกก็ได้ยินไม่ใช่เหรอ ว่าฉันไม่เคยไปทะเลเลยอ่ะ และอีกอย่างนะเยวิอ่ะก็เคยไปทะเลตั้งแต่อายุสี่เดือนอ่ะจะไปจำอะไรได้แกก็รู้นี่ว่าเยวิอ่ะความจำไม่ดีจะตาย
งั้นก็ดูในทีวีไปก่อนแล้วกัน
ผมได้วิธีตัดสินแบบแมนๆแล้ว ว่าใครเนี่ย จะต้องอยู่เฝ้าบ้านกันแน่ผมทำฉลากมาให้จับครับจะได้รู้ๆกันไปเลย
นึกว่าจะมาต่อยกันซะอีก
ผมทำฉลากมาสามใบ ไอ้หนึ่งกับเยวิเนี่ยไม่ต้องจับเพราะว่ายังไงก็ต้องไปอยู่แล้ว อืม อืม ในเนี้ย มีอยู่หนึ่งใบที่เขียนว่าไม่ได้ไป คนที่จับได้เนี่ย ก็ต้องอยู่เฝ้าบ้าน ถ้าพ่อไม่ได้ไป ป้าก็ต้องไปแทน แล้วถ้าป้าไม่ได้ไปเนี่ย เธอก็ห้ามโวยวายเด็ดขาด
นี่พี่เอกพี่เอกพูดเหมือนปกติหนูเป็นคนขี้โวยวายอย่างนั้นอะ พี่เอกก็อย่าขี้โกงแล้วกันนะ
พี่แมนพออยู่แล้วเรื่องจิ๊บจิ๊บแค่เนี้ยพี่ไม่โกงหรอก พ่อจับก่อนเลย
ได้ไปเหรอคุณ
ไม่รู้ไม่ทันดูเสียว
ร้องซะ
ถ้าพ่อไม่เปิดดูนะผมจะถือว่าพ่อสละสิทธิ์ไม่ได้ไป
ได้ไป
พอได้ไปพอได้ไป
พอได้ไป
ตอนเนี้ย เหลืออยู่สองใบ ไม่ป้าก็ผมแหละ ที่จะไม่ได้ไป
ได้ไป
ได้ไปแม่ได้ไปแม่ได้ไปแม่ได้ไป
ได้ไป เย้ แม่ได้ไปแม่ได้ไปเย้
พี่เอกพี่เอกพูดแล้วคำไหนคำนั้นนะเพราะว่าพี่เอกเนี่ยเป็นคนตั้งกฎนี้ขึ้นมาเองห้ามผิดคำพูด
เอก แต่น้าไม่ไปก็ได้นะ
ไม่ต้องเลยครับป้า ป้าไปนั่นแหละ ผมแมนพออยู่แล้วคำไหนคำนั้น เอ้า เฮ้ย เซ็ง อยากไปก็ไม่ได้ไป
จะไปกันหรือยังครับ เดี๋ยวขึ้นเครื่องไม่ทันนะครับ
จ้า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 เสร็จแล้วลูก
มาแล้วค่ะ
เอาเร็วลูก
เดี๋ยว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 อันแน่ พี่เอก เดี๋ยวดูวีเนี่ยจะสูดกลิ่นทะเล มาฝากนะคะ
เฮ้ย
พี่เอกพี่เอก พี่เอกว่า ดูว่ายน้ำเป็นไงบ้างอ่ะ
ไปเลยไม่ต้องมาพูดอะไรแล้ว
โอเคโอเคไปแล้วนะ มาเฝ้าบ้านได้สนุกนะจ๊ะ
โอ้โห
เอก
อะไรอีกเนี่ยพ่อ อุตส่าห์ดีใจที่ไปกันได้ทั้งทีนึง
เครื่องใหม่ ไว้ติดต่อกันตอนที่พ่อไม่อยู่
ให้ผมเหรอ
อืม
เฮ้ย โอ้
อืม
พ่อคะ
ฮะ
คนที่ไม่ตกไปทะเลเนี่ยอยู่เฝ้าบ้าน ได้โทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่เลยเหรอคะ
เพราะว่าพี่เอกเนี่ยเขาต้องอยู่เฝ้าบ้านแทนพวกเราทุกคน
เออ พี่เอกหนูไม่ไปทะเลแล้ว นี่ พี่พี่เอกไปแทนหนูวิเททีนะไปแทนหนูวิเลย
ไม่ได้
ไม่ได้ มา
คือคือว่าพี่เอกพี่เอกพี่เอกหนูวิเนี่ยโตแล้วนะหนูวิสามารถอยู่บ้านได้
รีบๆไปเลย ว่ายน้ำเก่งใช่เหรอไปเลย
โอ๊ยแต่ว่าหนูวิเนี่ยโตแล้วนะคะแม่หนูวิเนี่ยเฝ้าบ้านได้นะคะแม่หนูวิเนี่ยมสี่แล้วค่ะแม่
หนูวิ ไม่เอาลูก
โอ้ยไป
หนูวิ
พี่เอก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 ไม่อยากเห็นทะเลของจริงแล้วเหรอ
เร็ว คือว่าตอนนี้แล้วพี่คง search ในมือถือได้ง่ายๆเลยอะดูดิพี่คงเห็นน้ำทะเลใสมากกว่าของจริงอีกอะ
เอามานะเอามานะ
หนึ่งสองสามลากไปเลย
แต่ว่า
ไป
หนึ่งสอง
หนู
เลยเร็วลูก
สามไป
หนู
หนึ่งสอง
เลยหนูวิ
หนูไม่อยากไปทะเลแล้วค่ะ
สามไป มา
ไปเลยไป
หนูอยากได้มือ
ลูกมามามา
เลยไปเลย
ถือเครื่องใหม่อะค่ะ
เข้าบ้านดีๆนะเฮ้ย
เธอรู้ไหมทุกคราวที่ฉันร้อนใจเมื่อใด ที่ต้องการ ร่มเงา เธอเปรียบดังลมพัดแผ่วเบา ให้ใจเรา
ไม่เคยไปเที่ยวไหนแล้วคนเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย
ผ่อนคลาย
ผมบอกให้สละสิทธิ์ตั้งแต่แรกแล้วไม่มีใครเชื่อผมอ่ะ
โอ้ยถ้าไม่ไปนะเสียดายแย่เลย หาดป่าตองอย่างเงี้ยสวยจะตาย เจตสกีอย่างเงี้ยมันสุดยอดไปเลยอะ
พี่นี่ไงยืนต่อแถวตั้งสองชั่วโมง อยู่ดีๆมาจากไหนก็ไม่รู้ เล่นเฉยเลย
ช่วยไม่ได้นี่ความน่ารักของเราเนี่ยมันต่างกัน
โอ้โอ้
โอ้ย
เที่ยวช่วงเทศกาลก็อย่างเงี้ยแย่งกินแย่งกันเที่ยว เจ้าเอก
โอ้ย โวยวายอะไรเนี่ยคนกำลังหลับสบายสบาย ตกใจหมด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่เอกนี่มันเหมือนเสื้อตัวที่ไปวัน
คำถามท้ายละคร ใครเสียสละไม่ไปเที่ยว หนึ่งเอก สองหนูวิ ผู้ที่ตอบถูกห้าท่านแรกจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ ส่งคำตอบได้ที่ ซิทคอม แอท ThaiPBS ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ประกาศผู้ได้รับของที่ระลึกทาง เฟซบุ๊ก ซิทคอมลูกไม้